นี่ครับวันนี้ชุดเล็กเราก็มีนะครับบริการ วันนี้มาลงงานสูบน้ำเก็บงานบ่อดินนะครับ เมื่อคืนเราสหายจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้คืนนี้มาดันขึ้นครับ สูงแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูกัน ง่ายๆไม่ลำบากลำบากพวกผมชอบครับ ดูครับ เจ้าของบ่อต้องการตัวเล็กครับไม่ต้องการตัวใหญ่ เอาไปทางปลายก็จะรั่วๆหน่อย เนื่องจากเก่าแล้วครับท่อนแรกนี่ใหม่ อยู่ทิ้งคลองสาธารณะนะครับ เป็นบ่อตักหน้าดินครับ น้ำไม่เยอะครับ อยู่ที่ใกล้วัดสหกรณ์สมุทรสาครนะครับแถวนี้ ใกล้ๆบ้านครับ ง่ายๆไม่ลำบากลำบากพวกผมชอบครับ สนใจใช้ท่อบริการท่อสูบน้ำศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สาม สองครับ จะขึ้นเบอร์ให้ ด้านล่างคลิปนะครับ มีบริการทุกอย่างครับ ตั้งแต่หน้าหกหน้าแปดหน้าสิบสองหน้าสิบห้าหน้ายี่สิบครับไปทั่วประเทศครับ เดี๋ยวดูอันนี้แห้งต้องไปเอาจากทางปลายมาใส่นี้อีกทีหนึ่งครับแล้วก็ดูดออกอีกรอบหนึ่ง สนุกครับย้ายกันสนุกเลยครับ